สวัสดีค่ะเด็กๆมาพบกับครูขวัญนะคะ ในรายวิชาคณิตศาสตร์ ชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งค่ะ วันนี้ครูขวัญจะมาสอนเรื่องรอยขีดกับแผนภูมิรูปภาพ เดี๋ยวไปดูพร้อมๆกันเลยนะคะ แล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจและจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ครูขวัญทำนะคะ ข้อสาม ปอน ปอ และปัง เล่นเกมตอบปัญหา หากใครตอบถูกก่อนจะได้รับดาวเป็นรางวัล ข้อละหนึ่งดวง เขียนรอยขีด หรือเติมตัวเลขแสดงจำนวนในช่องว่าง ปอนนะคะ มีรอยขีดทั้งหมดห้าขีด ตัวเลขแสดงจำนวนก็คือเลขห้าค่ะ ปังนะคะ มีรอยขีดทั้งหมดห้าขีดตัวเลขแสดงจำนวนคือเลขสิบ แสดงว่ารอยขีดขาดไปเท่าไหร่คะ นับจากห้าไปถึงสิบเลยค่ะ ห้าแล้ว หก เจ็ด แปด เก้า สิบ นับได้ห้าครั้ง แสดงว่ารอยขีดขาดอยู่ห้าขีดค่ะ ต่อไปปอนะคะ มีหนึ่งรอยขีด ตัวเลขแสดงจำนวนคือเลขสี่ค่ะ หนึ่งรอยขีดนะคะ นับไปให้ถึงสี่เลยค่ะหนึ่งแล้ว สอง สาม สี่ นับได้สามครั้ง แสดงว่ารอยขีดขาดไป สามขีดค่ะ ระบายสี ดาว แสดงจำนวนดาวของปอน ปอ และปัง ในแผนภูมิรูปภาพ จำนวนดาวที่แต่ละคนได้ เริ่มจากปอนนะคะ ตัวเลขแสดงจำนวนคือห้า ต้องระบายรูปดาวของปอนห้าดวงค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ต่อไปปังนะคะ ตัวเลขแสดงจำนวนคือสิบ ต้องระบายดาวของปัง สิบดวงค่ะ เริ่มระบายเลยค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ต่อไปปอนะคะ ตัวเลขแสดงจำนวนคือสี่ค่ะ ต้องระบายดาวของปอ สี่ดวงค่ะ ระบายเลยค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ จากที่เราระบายเสร็จแล้วนะคะ คราวนี้ เติมคำตอบ สามจุดหนึ่ง ปอนได้ดาว กี่ดวงคะ ปอน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ปอนได้ดาว ห้าดวงค่ะ แสดงว่าปอน ตอบปัญหาถูกก่อนคนอื่น กี่ข้อคะ ห้าข้อค่ะ คนที่ตอบปัญหาถูก ก่อนมากที่สุดคือ ใครคะ ปังค่ะ สามจุดสาม ปอนได้ดาวน้อยกว่าปังอยู่กี่ดวงคะ ปอน ได้ดาวน้อยกว่าปังอยู่กี่ดวงคะ นับส่วนต่างค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้าดวงค่ะ หรือจะใช้วิธีการนำดาวของปังคือสิบ ลบกับดาวของปอนคือห้า สิบลบห้าก็จะได้ห้าเช่นกันค่ะ แสดงว่าปอนได้ดาวน้อยกว่าปังอยู่ห้าดวงค่ะ แต่ ได้มากกว่าปออยู่ กี่ดวงคะ ปอน ได้ห้าดวง ปอได้สี่ดวง ส่วนที่ต่างกันคือ หนึ่งค่ะ หรืออาจจะเอาดาวของปอนคือห้าลบกับดาวของปอคือสี่ ห้าลบสี่ก็จะได้เท่ากับหนึ่งเช่นกันค่ะ แต่ได้มากกว่าปออยู่หนึ่งดวงค่ะ สามจุดสี่ ปอนและปอมีดาวรวมกัน ปอนนะคะ ห้าดวง และปอสี่ดวง จากห้าดวงนะคะ นับต่อไปเลยค่ะ หก เจ็ด แปด เก้า ปอนและปอมีดาวรวมกัน เก้าดวงค่ะ แต่ยังน้อยกว่าปังอยู่ จากทั้งหมดของปังนะคะ สิบดวง ลบของปอและปอน เก้าดวง สิบลบเก้าจะเท่ากับหนึ่งค่ะ สามจุดห้า ถ้ามีปัญหา ทั้งหมด ยี่สิบ ข้อ ปัญหาที่ไม่มีใครตอบถูกเลย มีกี่ข้อ ถ้าปัญหาทั้งหมด ยี่สิบ ข้อ ปัญหาของทุกคนที่ตอบถูกรวมกันนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ปัญหาที่ทุกคนตอบถูกรวมกัน สิบเก้า ข้อนะคะ ถ้าปัญหาทั้งหมดมี ยี่สิบ ข้อ ปัญหาที่ทุกคนตอบถูกรวมกันคือ สิบเก้า ข้อ ฉะนั้น ปัญหาที่ ไม่มีใครตอบถูกเลยก็คือ ยี่สิบ ลบ สิบเก้า นับส่วนต่างเลยค่ะ สิบเก้า แล้วนับให้ถึง ยี่สิบ นะคะ สิบเก้า แล้ว ยี่สิบ แสดงว่าปัญหาที่ไม่มีใครตอบถูกเลย มี หนึ่ง ข้อค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ สำหรับการอ่านแผนภูมิรูปภาพ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ แล้วเจอกับครูขวัญได้ใหม่ในคลิปหน้านะคะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ